รรดาท่านไม่อยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้การที่จะรับฟังมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นบัพสุดท้ายคือเป็นบัพที่จะพิจบท่านเรียกว่าสัจจะบัพที่ในหนึ่งที่เรียกว่าอริยสัจสำหรับอริยสัตนี่ยาวมาก จะพูดกันวันเดียวจบไม่ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าจะถือตามในพระบาลีจริงๆก็น่ากลัวว่าจะต้องพูดกันถึงสิบวันการพูดแบบนั้นก็เป็นพูดเรื่องปริยัติแต่นี่เราเป็นนักปฏิบัติผมก็จะขอรวบตามแบบนักปฏิบัติเลยทีเดียว ว่าการปฏิบัตินี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่เช่ยทำเป็นเครื่องเลื่อนชา้าตุริตาตุลิตังสีขาสีขังธรรมะของเราต้องปฏิบัติเร็วๆไวๆไ,ไม่ใช่ว่าจะมารับฟังกันแล้วก็ยังจะมีความโลภจะมีความโกรธจะมีความหลงทำให้อารมณ์ชั่วยังสิงอยู่ในใจนั่นไม่ใช่ เป็นวิสัยของสากย,ยบุตรพุทธจินโนรสดังนั้นพระบาลีที่ปรากฏนามาในามหาปฏิปทานาสูตรรองทรงชี้แจงไว้มากแต่ถือว่าเป็นสำนวนที่เหมาะสมในสมัยนั้นผมก็อยากขออธิบายตัดให้สัน้นถือใจ,จความเพื่อเป็นการปฏิบัติโดยเฉพาะเมล่าอใราท่านทั้งหลาย ในอันดับต้นนี้ก็จะขอรัตนาบรมีพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมัสสะนสาสงตัดไว้เป็นสังเขปว่าปุณณะจัปรังพิกเวยพิกุทธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติจะตูสุอริยสัตเตเจหาริยสัตเจสุดังนี้เป็นตน้น ความว่าดูก่อนพิสุททั้งหลายขอ้อื่นยังมีอยู่อีกย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจจึงแปลว่าเป็นของจริงที่พระอริยเจ้าทรงรับรองดังนี้เป็นต้นสำหรับพระบาลีพระยาขอว่าต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ก็จะขออธิบายอริยสัจกันเลย คำว่าอาริยสัจจำให้ดีนะครับนี่เราศึกษาบางท่านศึกษากันมาหลายรอบแล้วจงอย่าเอาใจเข้าไปคบความชั่วซึ่งจะทำตัวให้มีความเด็ดร้อนที่ความจริงผมรู้นะว่าใครนี่มีอารมณ์ดีบ้างใครมีอารมณ์ชั่วบ้าง อย่าเอาจริยาเบื้องหน้าเข้ามาปกอิกกันไม่มีความหมายว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปมศาสันดาทรงตรัสว่านาิโลกีละโหนามะความลับไม่มีในโลกฉะนั้นถ้าใคยมีความช่วยแล้วก็ถ้ายังปลดไม่ได้ก็เก็บเป็นไว้ในใจอย่างเดียวอย่าให้มันไหลไปทางวากายทางวาจา ถ้ายังคืนปล่อยไหลออกมาเราก็รู้สึกว่าจะด้านเกินไปจะกลายเป็นอุปสมะชีวิการหลอกลวงชาวบ้านเขาหากินอันนี้ไม่เป็นการสมควรถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็เปลืองผ้ากาสาวพัดส,สึกออกไปนุ่งกางเกงนุ่งเสบียงนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงแล้วตามปกติ อย่ามาอยู่ให้ทำพระพุทธศาสนามัวหมองวันนี้เราศึกษาอริยสัตย์ใความจริงทนักปฏิบัติที่มีกำลังใจจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องศึกษาทั้งแค่นี้เพียงแค่กายานุปัสสนามหาปฏิปท,ทานก็เสร็จไปแล้ว จุดนั้นแหละเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดถ้าว,ว่ามาจิตตานุปัสสนามาหาคุตติบัณา์เป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติมันก็จบไปแล้วยังจะไม่ต้องมานั่งแบกกิเลสท่านนงตนว่าเป็นคนดีเป็นคนวิเศษโดยแบกเอากิเลสคือความชั่วเข้าไว้ในใจฉะนั้นขอท่านหั่งหล ผมเคยเตือนปีหลายสิบครั้งว่าอัตนาโชติยัตตานังจงเตือนตนโจ์หาความชั่วของตัวไว้เป็นปกติแต่ถ้าว่าบางท่านยังมีอยู่ชอบประจบชาวบ้าน ชอบเอาดีเอาเด่นทั้งที่จิตใจนะน,นั่นมันชั่วนั่นมันแสดงที่ความชั่วที่อยู่ในใจเต็มอัตราศึกมันจึงล้นออกมาขอท่านนันหลายเจ้านังอับใจเสียท่านที่ดีก็มีมากที่ชั่วก็ดีที่มีก็มากจะนั้นขอท่านนันหลายผมไม่ถือว่าเร็วเกินไปถดีว่ากําลังใจเขาท่านมันสกรปรกก็ดดวยกินเลน่ วางมันเส้หมดอย่าทำตนเป็นคนเด่นอย่ามีความรู้สึกตนว่าเป็นคนดีเพืจะทานกับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จปัจจินสีที่ว่าจงกล่าวโทษจดโจดความชั่วคือยกความชั่วของตัวขึ้นเป็นสำคัญ แล้วธรรมะขององค์สมเด็จพระิชิตมารีเข้าปรหัสประหารความชั่วนั้นให้สิ้นไปอย่างนี้ถึงจะถูกถึงจะเป็นการสมควรพิจารณาตัวพิจารณาใจกันไว้ถ้ายังไม่รู้ถ้าผมบอกเมื่อไรเมื่อนั้นนั้นเลยก็ต้องออกไปจากเขตนี้ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนชั่วนะผมพูดถึงว่าอารมณ์ชั่วที่มีอยู่ในใจถ้าจะพงมีถ้าเรายังไม่สามารถจะตัดให้เป็นกิเลสสมุทเทตบหารได้เราก็ยับยั้งชั่งอาไว้ใช้คันติเป็นเครื่องคมใช้ว,วิทยะเป็นเครื่องตัดตอนดูโพดชงเจ็ดที่ศึกษากันมาแล้ว เอาโพชฌงโ์นเจดเป็นเครื่องปรับใจใช้จิตตานุปัสนามาหาสติสติปัฏฐานเป็นศูนย์แห่งการปฏิบัติแต่ความจริงเยาว่ากันจริงๆและการจเจริญพระกรรมฐานในการจะสร้างความดีนี่อยู่ที่จิตเป็นตัวสำคัญ ตามที่องสมเด็จพระสงค์ทันสมงตัดว่ามนโนกุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมีนามนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหุวนหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จใจถ้าใจของเรายังเลวใจของเรายังมีความทนนองใจยังมีความโลภโลภในทรัพย์สินโลภในยุทธามรรดาศักด ใจก็ยังมีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใจยังมีความทันนงมีจิตอิจฉาดิสียาบุคนลอื่นทนนองตนว่าดีกว่าเขาทนนองตนว่าเร็วกว่าเขาทนนองตนว่าเสมอเขายังมีความหลงผิดอยู่อย่างมีแสดงว่าความชั่วย,ยังเต็มอัตราตายแล้วมีวิสัยไปสู่อบา,ายบมิ ไม่ดีพยายามเคาะพยายามลิไปทีละนเล็กแต่น้อยเหมือนกับหินก้อนใหญ่ค่อยๆเคาะลงไปประเดี๋ยวมันก็หมดเราทุบทีเดียวมันไม่แตกทั้งก้อนก็ค่อยๆทุบปทีละเล็กแต่น้อยแต่ว่าถ้าท่านที่บวชเก่าผ่านรรษามาแล้วยังทุบอะไรไม่ได้เลยก็ถือว่าเลวเกินไปเราฟังกันทุกวันยังเอาดีอะไรไม่ได้ ยังมีปากชั่วยังมีจิตชั่วจะมีกายชั่วอย่างนี้มันก็เรียกว่าชั่วเกินชั่วเกินกว่าที่ยังมีครองตัวมีสภาพเป็นมนุษย์นี่เราก็มานั่งพิจารณาถึงอริยสัจแต่ความจริงผมเล่าเรื่องมาเมื่อกีนนี้ก็เป็นอริยสัจ แต่ควังฟังกันแบบนั้นแล้วยังไม่เข้าใจว่าเป็นธรรมะที่มีความสำคัญก็รู้สึกว่าใจมันด้านไม่ใช่ใจหนาใจหนาอย่างเดียวยางสะกิดด้วตีเจ็บแต่ใจด้านแนีมีดเข้าไปเถือไม่ก็ไม่เจ็บอย่างนี้มีหวังอเวจีมหานรก เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะลงคุ้มไหนเลือกเอาตามชอบใจแต่เลือกไม่ได้แน่ที่เลือกก็มีอยู่อเวจีเท่านั้นสำหรับอริยสัตว์นี่พระพุทธเจ้าว,ว่ามีสี่อย่างคือนหนึ่งทุกแปลว่าการที่ต้องทนสองสมุท,ทยัยปัใจจัยให้เกิดถึงความทุกข์ สามนิโรธะความดับทุกข์และทุกข์ดับไปไม่ใช่ความดับทุกข์นะผมขอแปลว่าทุกข์ดับไปสี่มรรคปฏิปทาที่ทำให้ทุกข์สลายตัวมีสี่อย่างฟังกันมานานแล้วสำหรับที่ท่านพูพดเกา่า ที่บทม,มันนานฟังกันมันหลายสิบรอบมีความรู้สึกบังไหมว่าจริยาที่ทำอะไรลงไปถ้าทำให้คนอื่นเขามีทุกข์แล้วก็เรามันเป็นคนทุกข์เรามันเป็นคนชั่วเพราะยังบูชาความทุกข์นทุกตัวนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุขา ความเกิดเป็นทุกข์เชราปีทุกขาความแก่เป็นทุกข์เม,ม,มื่อนำปิทุขังความตายเป็นทุกข์สโสกปรทถีวะทุกขโตมนัสสุภาญาตความเศร้าโศกเสีสสยใจเป็นทุกข์ ความพลัดแพรกจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความเกิดขณะที่เกิดจนในท้องแม่มีสภาพอย่างไรก็ช่างเถอะเอาเวลานี้ที่เราทรงตัวอยู่เรามีความรู้สึกไม่ว่ามันทุกข์หรือว่าใจด้านสมยหมดแล้วไม่รู้อะไรมันทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ <Hey. S 1> ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร่างกายทีเคลื่อนเข้าไปหาความแก่หาความสุดโทมหูฝ้าตาฟังผมงอกฟันหักเรลี่ยวแรงหมดไป จะ้ลายตัวไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายที่เกิดขึ้นกับร่างกายเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ในการกอกระทบกระทั่งการมที่เราไม่ชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์ การปลดอุจาระปัส,สวะเป็นความสุขหรือความทุกข์การพัดพลาดจ,จะของรักของชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์เมื่อความตายมันจะเข้ามาถึงทุกขเวทนามันบีบคั้นอย่างที่เราเรื่อง,องผม มันทั้งปวดมันยังเสียดเป็นประจำวันมีอาการอาเจียนร่างกายเป็นในความเวีย,วยนๆบางทีกระลุกมันหน้ามืดอาการอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์การถูกดินทาว่าร้ายเป็นความสุขหรือความทุกข์การหลงไหลใฝ่ฝันในคำสรรเสริญต้องการข่าวขาวความเป็นทาสของบุคคลอืน่น เอาใจบุคคลอื่นเขานอกธรรมนอกวินัยหวังจะเอาใจให้คนอื่นเขาชมมันเป็นความเลวมันเป็นความสุขแต่วความทุกข์เพราะต้องฝืนเกรงว่าเขาจะไม่ชอบเกรงว่าเขาจะไม่รักก็ต้องฝืนทำเอาใจนอกรีดนอกรอยเป็นอันว่าความทุกข์จริงๆเรามองเห็นกันได้ไง่าย ว่าคนเราคนดีสัตว์ก็ดีเราก็ดีคนอื่นก็ดีแตแต่เกิดมาในโลกนี้มันไม่มีความสุข <c oughs> นี่ผมขอพูดย่นยอ่อเพราะเราพิจารณากันได้มันต้องใช้ปัญญากันแล้วต่อวิปัสสนาญาณน,นี่เป็นเรื่องของปัญญาแต่แค่ชี้แจงมาเพียงเท่านี้ท่านยังไม่เห็นว่าเป็นความทุกข์ ก็ควรจะไปทุกแนวเวทีมหานรกมันถึงจะสมกับความชั่วของจิต <c oughs> รลวจิตมันมีแต่สัญญาไม่ได้ใช้สัญญาสอนธรรมะจากผู้อื่นให้ผู้ืนฟังอ้อนธรรมะให้เขาฟังแสดงกายว่าเป็นนักทรงตัวอยู่ในธรรม อาศัยผ้ากาสาวพัดถึงเป็นธงชัยของพระอรหันต์แต่ใจมีกำลังใจด้านไม่ต่าการของความทุกข์นี่มันก็ชั่วเต็มทีเป็นอันว่าให้คุยความเข้าใจว่าอาการของความทุกข์เาทุกเรามองเห็นกันได้ง่ายมันก็ไม่ต้องใช้เป็นยาสูงอะไร เพียเพงก็มันนั่งถ้ามันไม่รู้ทุกจริงๆแล้วก็วันทั้งวันในวันพวกนี้ก็ได้อยากินข้าวมันจะกินน้ํามันปล่อยให้มันหิวทั้งวันดูที่มันจะสุกแลือมันจะทุกเวลาปวดอุจจาระปัสสาวะก็อย่าไปถ่ายมันปล่อยมันไว้อย่างนั้นน่ะมันจะสุกแลือมันจะสุก อาการกายใดๆที่ทรงอยู่ในลักษณะในอยู่ในขณะนั้นอย่าเปอริยาบทดูที่ว่ามันจะสุขหรือมันจะทุกข์นนี้ทุกข์สํำรับส่วนตัวไอ้ทุกข์จากกินเลตตัวหนึ่งคือราคะอยากมีผัวอยากมีเมียอ,อยากมีลูกอยากมีหลาน อาการอย่างนี้มันเป็นการอาการของความสุขและความทุกข์นั่งนึกโดยดีสิถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรอะไรแบบง,ง่ายๆแล้วก็ทำได้ทุกอย่างถ้าเป็นผู้มีครองคู่เข้าต้องเอาอกเอาใจสิ่งกันเละกันคู่ครองทุกคู่ไปถามนิ้วเขาทะเลาะกันกมาหรือเปล่าทุกคนถามเข้าก็บอราว่าเต็มไปได้วยความทุกข์ มีลูกมีเต้าภาระต้องแบกหนักตั้งแต่ลูกเล็กไาถึงลูกใหญ่เจ้าท่านให้การศึกษาเก่ลูกใช้ทรัพย์สินเท่าไหร่เลยอ่อนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ถ้าลูกดีก็พอทำเนาถ้าลูกเลวเจอลูกเลวเข้าเกิดทุกข์หนักนี่เรารู้สึกไหมว่ามันทุกข์ถ้าไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าหนักใจมาก นี่ก็ผมขอสรุปว่าคนรู้แล้วว่ามันทุกข์ตอนนี้มันี้เมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นก็ไปต้องไปดูว่าไอ้ทุกข์ที่มันมาจากไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสดาสัมมาสัพพุธธเจ้าทรงกล่าวว่ามันมาจากตัณหาคือความอยากมาลองนั่งนึกดูดิ เพียงแค่เพียงแค่จะกินอาหารอย่างเดียวมันก็ทุกข์เพราะอะไรทุกข์จากความหิวมันหิวมันจึงกินถ้าไม่หิวมันก็ไม่กินในเวลาที่เราจะกินอาหารมันก็เริ่มทุกข์อีกแล้วว่าอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไปแ้่มันจะถูกใจเราไหม มีหลายรายที่พบอาหารมีอยู่เต็มสำรับไม่พอใจอยากจะกินอย่างโน้นอยากจะกินอย่างนี้นี่สนแสดงว่ากำลังทันหามันล้นตัวที่นี่สร้างอารมณ์ชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ให้เกิดมาก และอาหารที่เราจะกินเข้าไปนั้นมันได้มาจากความสุขหรือว่าได้มาจากความทุกข์เรากินสุขหรือว่าเรากินทุกข์นี่อำนาจความอยากเราก็ต้องมานั่งดูมันว่าข้าวที่เราจะเปิดเข้าปากพื้นฐานเดิมมาจากไหน เขาต้องไปไถเขาต้องไปหวานกันก่อนาการไถอาการหวานมันเป็นอาการสุขตะแวกกายของความทุกข์มันเลนยฝนตกแดดออกร้อนอนึดนาวก็ต้องทนดีไม่ดีทำงานอยู่อย่างนั้นงูเหยว่อมันจะกัดตายเมื่อไรก็ไม่รู้เสี่ยงภยัยอันตรายทุกอย่าง เหน็ดเหนื่อยก็แสนที่เหนเนื่อยก็จำจะต้องทำทำเพราะอะไรทำเพราะความอยากอยากตัวไหนอยากกินอยากมีกินอยากมีใช้อยากจะร่ำรวยทำข้าวขั้นมาแล้วก็อยากจะได้ข้าวไปขายได้เงินมาก็อยากก็อยากได้อย่างโน้นอยากได้อย่างนี้นี่ที่ทุกข์าะความเหนื่อยยากมันเป็นเพราะความอยากใช่ไหม แล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วอิ่มหนึ่งมันหมดทุกแล้วดีอย่างกินเข้าไปไปเดี๋ยวหนึ่งไม่ชามันก็หิวใหม่ไอห,หิวความหิวเกิดมานี่มันก็ทุกข์เมื่อกินเข้าไปแล้วไอของเก่าเข้าไปอของใหม่มันจะออกโปรดอุจาระปัสสาวะมันเป็นสุขจะเป็นทุกข์เป็นอันว่าขอพูดย่อยๆว่าแค่กินอย่างเดียวก็เป็นทุกข์ นี่การมีทรัพย์มีสินนี่มันเป็นสุขแลอเป็นทุกข์มีมมทรัพย์ไม่มีก็ทุกข์มีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์เพราะความเพราะความไม่พอมีมากเกินไปแรือมีอยู่บ้างก็เกรงว่าภัยอันตรายจะเกิดจะโชนผู้ร้ายจะไฟไหม้จากน้ำท่วมจากลมพัดก็ทุกข์อีก <c oughs> นี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แค่กินอย่างเดียวที่ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายไม่เคยขึ้นมันหนาวบ้างมันร้อนบ้างมันอ,อืดบ้างมันเสียดบ้างมันปวดที่โน่นบ้างปวดที่นี่บ้างมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์เป็นอันว่ามันก็เป็นทุกข์ ด้วยความรักระหว่างคนรักถ้าเกิดไปรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงความรักเป็นอาจารอาการชื่นใจอย่างหนึ่งใ้ตัวรักเนี่ยมันตัวทัณหารัก้ดยกามาราคะนี่มันเป็นตัณหาเพราะรักอยากจะได้เขามาเป็นคู่ครองในขณะที่รักมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ อารมณ์รักเป็นสุขแต่อารมณ์ที่คิดว่าเขาจะไม่รักด้วยมันเป็นทุกข์บางทีขณะรักกันอยู่ก็จูก็จีก,ก,จก,ก็ดีเพราะจากกันไปหน่อยก็มีความระแวงสงสัยไว้ไม่น่านจะจากกันไปนี่เขาจะไปรักใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ความปรารถนาที่เราจะบุญยันได้มันจะได้หรือไม่ได้ที่ตัางใจไว้แล้ว การวันไหวอย่างนี้แปลการเขาความสุขหรือความทุกข์นี่ไม่อยู่ร่วมกันเข้าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต้องเพิ่มภาระกายงานทุกอย่างที่เราเคยทำน้อยทำไม่ได้ต้องทำมากต้องทำเพื่อกันเม่การเพิ่มกายงานขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์นี่ นั่งดูทุกข์ทมไมเห็นทุกข์แล้วมันมาจากไหนมาจากตัวอยาคือตัณหานี่ขอสรุปสันส้นๆว่าเราเกิดมานี่ต้อ,องประสบกับความทุกข์ตั้งแต่วันเข้าปฏิสนธิของคันมันดาถึงตายใช้ปัญญาพิจารณาเอาเอง อย่าต้องให้พูดมากเกินไปพอสอนกันมามากแล้วถ้ายังพูดอย่างนี้ยังไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็เชิญเถอะไปเอาเวทีตามสบายเพราะใจมันด้านจากความดีความชั่วมันก็เข้าสิงนี่การตัดตันหาก็ต้องตัด เดิมน่าคอมมัดเครือการจะตัดทุกขเนี่ยมันตัดตัณหาเพราะว่าด้เจ้าทรงตัดให้พระว่าให้ต้องตัดไฟทเทตะต,ตนลมจงอย่าไปตัดที่ปลายลมตัดตัณหาคือตัดอารมณ์อยากมันเสียถ้ามันมีความอยากอะไรขึ้นมาก็ใช้หมดพิจารณาในใจ ว่าสิ่งทั้งหลายที่เราจะพึงได้มาเนี่ยมันได้มันแล้วมันสุขแล้วมันทุกข์เราก็ต้องรู้ปัญญามันไม่อยู่นี่ไม่เคยมีรถยนต์พอมีรถยนต์สักันจะรู้เลยว่ามันทุกข์ก่อนจะได้มาหาเงินมันก็ทุกข์พอได้มาแล้วต่อน,น้ํามันเชื่อเพลิงใส่น้ํามันหล่อเลื่นใส่น้ำม,นมันระวังน้สาของใช้เครื่องจักรกล ถ้าตัวรถมันจะบบสลายใจมันเริ่มทุกข์ทุกข์เพราะอะไรพเพราะตัณหาอยากจะได้มามันได้มาแล้วมันก็ทุกข์มันเสียนน่นเสียนี่ข้ามาแล้วก็หาเงินไปสอมจ้างจ่างก็สอบม,มันก็เป็นทุกข์เป็นอันว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุต่างๆในโลกที่ถือว่าเป็นสมบัติก็ดีทั้งหมดนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์แต่ความจริงมันอยู่เขามันดีดีมันไม่ได้ทุกข์หรอกใจเขารามันเสื่อมใจเสื่อไปอยากได้มาไม่อยากได้มาแล้วก็ต้องมีการประคับประคองมีการระมัดระวังมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นอันว่าสำหรับวันนี้ ก็แนะนำกันแต่เพียงแค่ทุกติวอย่ยงใดย่อขอให้ท่านหาความทุกข์ของท่านได้เองอย่างนี้ควรจะวิจารณาทุกวันทุกวันไว้เห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาให้รู้ว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขเราสำหรับวันนี้เวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วก็ขอยุตตไว้แต่เพียงเท่านี้